ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับแอปถุงเงินนะครับที่ให้ยืม 10,000 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับจากธนาคารกรุงไทยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับมาจาก เว็บไซต์ธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาเข้าดูรายละเอียดเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาสินเชื่อเงินกู้ด่วนนะครับถูกกฎหมายนะครับวันนี้จะมาแนะนำสินเชื่อจากธนาคารกรุงไทยนะครับ ที่มีชื่อว่าสินเชื่อ 10 หมื่นนะครับมีวงเงินให้กู้เริ่มต้น 5,000 บาทนะครับ สูงสุดที่ 500,000 บาทนะครับเพียงเป็นผู้ใช้งานแอปถุงเงินนะครับ ไม่ต้องค้ำประกันนะครับอนุมัติไวสุดแค่ 5 นาทีนะครับ สินเชื่อ 10 หมื่นจากธนาคารกรุงไทยเปิดโอกาสให้กับผู้ค้ารายย่อยนะครับหรือ ประชาชนทุกอาชีพที่เปิดใช้บริการแอปถุงเงินนะครับมาไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับ สามารถกู้ยืมเงินกับทางธนาคารกรุงไทยได้ง่ายนะครับ ก็แค่ท่านผู้ชมนะครับ ลงทะเบียนเปิดใช้แอปถุงเงินมาแล้วซึ่งไม่ต่ำกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้จะทำการสมัครผ่านแอปถุงเงินได้นะครับสำหรับสินเชื่อ 10 หมื่นตัวนี้นะครับ แล้วก็จุดเด่นที่น่าสนใจของสินเชื่อกรุงไทย 10 หมื่นนะครับอยู่ที่การลงทะเบียนสมัครกู้เงินนะครับ ที่สามารถทำได้ง่ายบนแอปกรุงไทยเน็ตและแอปถุงเงินนะครับไม่ใช้เอกสารและยังไม่ต้องมีหลักค้ำประกันนะครับ หรือคนค้ำประกันใดๆนะครับ สินเชื่อ 10 หมื่นนะครับเหมาะกับผู้ที่ต้องการเงินกู้ฉุกเฉินนะครับ เพื่อใช้จ่ายชีวิตประจำวันนะครับหรือ จะนำไปใช้จ่ายเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพและที่สำคัญคือ ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับปลอดภัย หายห่วงนะครับ สนใจสมัครสินเชื่อกรุงไทยเช็ครายละเอียดนะครับ <coughs> เดี๋ยวรายละเอียดเราจะขึ้นให้ดูนะครับว่าต้อง <coughs> ทำอย่างไรบ้างนะครับ สินเชื่อ 10 หมื่นนี่ผ่อน เริ่มต้นนะครับ217 บาทนะครับ รายละเอียดสินเชื่อนะครับวงเงินให้กู้นะครับกู้ยืมเงินตั้งแต่ 5,000 บาทสูงสุดถึงที่ 500,000 บาทนะครับ จุดเด่นสมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสารไม่จำกัดอาชีพอนุมัติไว 5 นาทีนะครับ ทำสัญญาและตั้งวงเงินพร้อมใช้ทันทีผ่านกรุงไทยเน็ตนะครับ ไม่ต้องมีหลักประกันหรือคนค้ำประกันนะครับผ่อนชำระเริ่มต้นเดือนละ500 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับวงเงินและจำนวนเดือนที่ลูกค้าเลือกผ่อนนะครับ มันก็ การผ่อนก็ขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าที่จะระบุในตัวก่อนเริ่มทำสัญญา ของตัววงเงินกู้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่สุดนะครับคุณสมบัติของผู้กู้นะครับ คุณสมบัติของผู้กู้นะครับเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าที่ทำธุรกรรมผ่านแอปถุงเงินนะครับ และเป็นลูกค้าที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือกของธนาคารนะครับผู้เปิดใช้แอปถุงเงินไม่น้อยกว่า6เดือนจนถึงปัจจุบันและมีการทำธุรกรรมครั้ง ล่าสุดภายใน30วันย้อนหลังนับ จากวันที่ยื่นขอสินเชื่อนะครับมีธุรกรรมผ่านแอปถุงเงิน เดือนละ 10,000 บาทนะครับไม่มีประวัติเสียหายด้านการเงินนะครับไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับระยะผ่อนชำระนานสูงสุด60 เดือนไปเลยนะครับนี่คือระยะผ่อนสูงสุดนะครับ60 เดือนนะครับ ลูกค้านะครับ ผู้ใช้แอปถุงเงินนะครับย้ำเลยนะครับไม่น้อยกว่า6เดือนนะครับ ถึงจะมี แล้วก็ธนาคารเลือกคัดกรอง คัดเลือกบุคคลที่สามารถกู้ยืมเงินตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรุงไทย.com นะครับหรือ call center โทร 021111111 นะครับหรือติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ใกล้บ้านนั่นเองนะครับ ก็โอเคก็ลองเข้าไปที่แอปเป๋าตังดูเลยนะครับแล้วก็ ลองทำวิธีสมัครดูนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝากเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ